เราเกาะติดสนามนะครับ ตอนนี้ทีมนอกแชมป์เก่านะครับ แต่กำลังจะแพ้ครับ ตามอยู่ 18-12 นะครับ ดูนะครับ ทีมนู้นมีใครบ้าง
ลองเลยเนี่ยลองเลย
ลองแล้วจะติดใจ ได้
เปล่า
โอ้ยอะไรเดี๋ยวดูครับสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ ไก่วิ่งไปนู่นแล้ว
มันต้องหยุดดิ
มาสเตอร์นี่เขานี่น่าเกลียดออกอากาศด้วยนะมาสเตอร์
ผมหยุดเกมเพื่อทีมผม ยอมโดนใบเหลืองอ่ะ
เฮ้ยสัตว์ปัง เอ้ย
เจเข้า rebound เจเข้า rebound ด้วยนะเฮ้ย เบรกไว้เบรกไว้ ลง
58
ทีมนอกนำ
เพิ่มขึ้นมากัน
ไม่ได้ หมอนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตั้ง เราช่วยเฮียด้วย
โอ้ย18 เท่า
2 point 2 point
พี่แย่งซีนนี่
พี่บอกอย่าแย่งซีน
โอ้ย
อะไรวะ18 เท่า
ใช่8 เท่าแล้ว
เห็นไหมครับ
ซีนเขาสิ
การฟาวของผมมันมีผลประโยชน์ต่อทีม
อย่าแย่งซีนเขาดิ
กำลังรอเลย
ตั้งในตั้งเล่นใน บล็อกช่วยใน
ไปอยู่ขอบ
เบาไล่หน่อย
ยิงเลยตั้ง ไป เลยซ้ายซ้ายซ้ายสองคนโอ้ดึงฟาว อุ้ย พี่ก๊อฟนี่นะ มาสเตอร์ก๊อฟนี่นะเมื่อกี้ เสริมวิญญาณเหมือนกันเลย
มาสเตอร์เป็นตัวอย่างที่ดีของทีมนะเมื่อกี้
อะไรนะครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีของทีม
ตั้งเลยทำตาม หลุดไปแล้วสองคนซ้ายมือ
ปัญหาพี่แก่นวิ่งขึ้นมาซ้อนเลยเมื่อกี้
เอาอยู่ในกรอบแล้วอ่ะ
ไปบล็อกให้คนเสื้อดำน่ะไปบล็อกให้คนจ่อยๆเสื้อดำ
เฮ้ยเอาครับช่วยอาชีพขาด ตากบ ยิงได้เฮ้ย
มายกมือพี่ไปหา
ได้ จับเขา
ทำเฉย
ไม่รออยู่ข้างหลัง
ต่อย
กระจับนี่เฮ้ย
ต่อยกระจับ
เลวันดีเนี่ยที่หายเลย เดี๋ยว มันโจกจะเป็นมันด่า สองได้สองได้ เอาเลย ปั๊บปั๊บ ช่วยพี่เต้หน่อย เอาถือไว้ก็ได้ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นคล้องไว้คล้องไว้เขาไม่ไล่เขาคล้องไว้ เลือดความเลือดนักสู้ เฮ้ยเบาเบาน้ำด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ไหน หมอโดนดีแล้วหมอ ตามไปตั้ง ดูบอล
เข้าแป๊บ
เข่าครับแฟนเล่นเมื่อกี้ว่าสิ่งขยับไปว่าไง มันแป๊บขึ้นเลยฝ่าแลบขึ้นเลย โอ้ หมอ เมื่อกี้เขาผมแป๊บไปเฉยนะผมโยกไปไม่ได้เจ็บ
ไม่มีหรอก
ไม่ไฟช็อตเลยถ้างั้นผมไปตามแกแล้วเมื่อกี้ มันแป๊บเข่าขวาเลยยังมาไปเลย